อันนี้คือคำที่มาของคำว่ากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวบ่พอหน้าไผ่นะเจ้าบ่สนโลกอย่าเข้าจด
โยเจ้า
กินบ่พอหน้าไผ่แคร์ไหม
ไม่แคร์
สนไหม
ไม่สนนะ
โอ้อันนี้อย่างน้องวันนี้น้องกินอย่างเย็นตะ
เย็นตาโฟ
น่าจะมาฮ้อน
โอ้
แสดงว่าเด่นนภาชอบรสจัด
แม่นเจ้าชอบรสจัดค่ะจัดจัดจ้านจ้านเอาไปเข้าไป
โอ้ยล่า
น้ำตาล
บ่อู้บ่จากินอย่างเดียวเนาะ
กินอย่างเดียวเจ้ากินลูกเดียวเจ้า
อ้อน้ำลายปุ๊โอเดตขออนุญาตกินข้าวพังเนอะ
บ่แบ่งลากให้หมูอ่ะปีเออใหญ่น่ะกินฟ้าฝากปากปากใจกำใจเฮ้ยไข่หมูขำคอเลยอีกลำอ่ะกินไง
ไปเลอะเอาเลยคนตัว
ไข่หมูอะไรอย่างไข่หมูเมือง
หมูเมืองลำอยู่
ไม่ใช่ไข่หมูเมืองนี่มันมีมันอะ
ลำครับหมูลำ
อืมถือเล็บฮะ
ปีศาจ
เล็บเริ่มยาวละ
ยาวแล้วอีกยาวแล้วค่ะ
กินน้ำมาระวังแก
ฮะ
คือน้ำตอนระวังแกลำอ่ะ
ลำเจ้า
ลำจุบปักมาจ่ายกับไผ่น้องถามก็มาตอบน้องเนาะ
ตัวกำปั้มจ้า
โอเคขอกินข้าวก่อนนะเจ้าเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
มีเส้นหมี่ต้มยำ
เจ้า